ดวงครึ่งปีหลังมีเกณฑ์ศัลยกรรมอีกด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีดวงเกี่ยวกับ สุขภาพดีและสวยขึ้นนั่น
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ มาเปิดดวงชะตาครึ่งปีหลังของชาวราศีพฤษภกันค่ะ ชาวราศีพฤษภในเรื่องของดวงการงานนะคะ ดวงการงานของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะ คุณจะเหมือนมีความพร้อมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างบุคลิกภาพของคุณเนี่ยคือโดยพื้นดวงของชาวราศีพฤษภเนี่ยคนราศีพฤษภมีบุคลิกภาพที่เหมือนดูดีอยู่แล้ว ถึงจะไม่ได้หล่อมากสวยมาก แต่ดูดีแต่สำหรับผู้หญิงบางคนสวยมากเลยนะชาวราศีพฤษภเนี่ยแต่สำหรับผู้ชายบางคนก็ดูดีแล้วก็ smart มาก เพราะฉะนั้นบุคลิกภาพภายนอกของคุณเนี่ยค่ะมันเหมือนแบบ มีความซ่อนความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างอยู่ เพราะคนราศีพฤษภนอกจากว่าบุคลิกภายนอกแล้วดี ภายในเนี่ยคุณยังเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี ดังนั้นแล้วการทำงานของคุณนะคะนอกจากคุณจะเป็นคนเก่งแล้ว คุณยังมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนร่วมงานนะแล้วก็มักจะเป็นที่รักของเพศตรงข้าม อย่างเช่นในออฟฟิศในที่ทำงานคุณมักจะเป็นที่รักของสมมติว่าคุณเป็นผู้หญิง ผู้ชายหนุ่มๆทั้งหลายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะมักจะเอ็นดูคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะผู้หญิงก็จะเอ็นดูคุณจะเหมือนอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ คือดวงของคุณนะคะในเรื่องของการงานคุณมักจะไม่ค่อยถูกกับเจ้านายที่เป็นเพศเดียวกัน นะคะดังนั้น ด้านการงานของคุณเนี่ยคุณต้องอาศัยความเก่งและความฉลาดอย่างเดียวในการเอาตัวรอด แต่คุณก็เอาตัวรอดได้ในช่วงครึ่งปีหลัง แล้วก็มันจะเหมือนมีสิ่งท้าทายให้คุณมากมายเลยในช่วงครึ่งปีหลัง คุณอาจจะต้องประสบปัญหากับความแบบ ยุ่งยากของตัวเนื้องาน เพราะคุณจะต้องรับผิดชอบงานมากขึ้นทำมากกว่า1อย่าง หรือทำงานหนักทำงานหนักทำงานมากกว่าที่เคยทำครึ่งปีหลังคุณอาจจะต้องทำงานมากกว่าที่เคยทำอาจจะต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานที่มันแบบล้นมือกันเลยทีเดียว เขาเรียกว่าทำงานเยี่ยงกรรมกรกันเลยทีเดียวนะ <laughs> แต่คนชาวราศีพฤษภเนี่ยไม่ค่อยหวั่นหรอกงานมาแค่ไหนก็เอามาเหอะฉันเก่งฉันทำได้ฉันไหวอยู่แล้วขอให้มีงานทำขอให้มีเงินใช้ถูกไหมคะ ดังนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของการงานคุณอาจจะรับหน้าที่ หรือโดนมอบหมายงานที่มันล้นมือมันเยอะแยะมากแต่คุณเอาอยู่คุณเป็นคนเก่งนะและที่สำคัญเนี่ยความที่เหมือนคุณเป็นคนจิตใจดีอบอ้อมอารี คนในที่ทำงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของคุณ เจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือบริวารทั้งหลายของคุณเนี่ยเขาก็จะเหมือนเห็นอกเห็นใจคุณแล้วก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานคุณมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับอันนี้อีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เหมือนช่วงครึ่งปีหลังหรือช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองว่างงานตกงานนะคะ เกณฑ์ของการงานของคุณในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจากณตอนนี้คุณอาจจะว่างเปล่าในขณะที่คุณดูคลิปอยู่ความรู้สึกว่างานของคุณไม่มีคุณรู้สึกแย่กับเรื่องงานของคุณนะคะแล้วคุณจะทำอย่างไรคุณมีโอกาสที่จะได้งานไหม สิ่งแรกเลย แม่หมอคิดว่าสำหรับคนที่อยู่ไกลนะคุณมีโอกาสคิดที่อยากจะกลับบ้านเกิดสำหรับคนที่ว่างงานนะ คุณมีโอกาสคิดที่จะกลับบ้านเกิดแล้วก็ไปทำเกษตรกรรมเกษตรกรซึ่งแม่หมอก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าดวงครึ่งปีหลังของคุณก็มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรเกี่ยวกับการเกษตรอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นปลูกผักอะไรของคุณเกี่ยวกับการเกษตรนะคะหรือกลับไปช่วยงานที่บ้านอะไรแบบนี้คุณมีแนวโน้มที่จะได้กลับไปนะส่วนคิดว่าถ้าจะ ได้งานใหม่ไหมมีโอกาสได้งานใหม่หรือมีโอกาสจะได้งานไหมมีนะคะมีโอกาสจะได้งานในช่วงประมาณเดือนสิงหาชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาการงานดวงการงานเนี่ยเริ่มโดดเด่นขึ้นอีกครั้งนะคะดังนั้นแล้วก็อยู่อย่างมีความหวังถึงไม่ว่าจะออกทางไหนจะทำงานประจำหรือจะกลับไปทำงานที่บ้านหรือกิจการส่วนตัวเกษตรกรอะไรพวกนี้ค่ะคุณก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะแต่ต้องยอมรับก่อนนะสำหรับคนที่ว่างงานเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะการที่เหมือนจะได้รับผลหรือได้รับเงินเดือนได้รับอะไรอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพอย่างที่เราตั้งใจไหมก็คืออย่างต้องรอประมาณเดือนสิงหาช่วงนั้นคุณจะเหมือนว่าได้รับดอกออกผลเงินเดือนเต็มที่ <laughs> ผลตอบรับที่ดีเพราะมันโดดเด่นในช่วงนั้นนะคะ ส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษา ความหวังตอนนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเรียนการสอบเข้าการ ร่ำเรียนมีเกณฑ์สอบผ่านไหมมีเกณฑ์ที่จะนู่นนี่นั่นในเรื่องของการเรียนไหม ตอบเลยว่าคุณก็มีความเหมือนน่ายินดีด้วยที่จะสอบได้ในสิ่งที่คุณ ตั้งใจไว้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ยากเกินความสามารถของคุณ เพราะชาวราศีพฤษภพื้นดวงเนี่ยเป็นคนที่เหมือนรักความสบายชอบความสบายอยู่แล้วชอบทำอะไรที่มันง่ายๆคุณอาจจะเลือกสาขาที่มันเหมาะกับคุณอยู่แล้วหรือมันง่ายอยู่แล้วดังนั้นคุณไม่พลาดแน่นอนที่จะสอบเข้าได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยว่า คณะหรือสิ่งที่คุณจะเข้าไปเนี่ยมันเกินตัวเกินความสามารถหรือเปล่าถ้ามันเกินความสามารถจริงๆนะคุณฝืนไปก็ไม่ได้แต่ถ้ามันเหมือนเป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วเป็นอะไรที่มันใช่มันโดนคุณก็มีโอกาสที่จะสอบแข่งขันเข้าไปได้สำเร็จได้ผ่านเหมือนกันนะคะ ดังนั้นชาวราศีพฤษภน้องๆนักศึกษานะคุณควรทำอะไรที่มัน พอดิบพอดีกับ ความคิดของคุณความเป็นไปได้ของคุณอย่างเช่นคือจริงๆคุณเป็นคนฉลาดชาวราศีพฤษภเป็นคนฉลาดแต่มักจะเลือกทำอะไรตามใจตัวเองก่อนเสมอดังนั้นแล้วคุณไม่อยากฝืนพอคุณไม่อยากฝืนคุณจะทำอะไรได้ไม่ดีคุณชอบแบบสายดนตรีแต่ทางบ้านให้ไปสอบหมอไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะแล้วมันถึงจะมีโอกาสได้อีกด้วย จะว่าไปแล้วเนาะการดูดวงก็เหมือนสถิตินั่นแหละค่ะเป็นสถิติชนิดหนึ่งที่มันเหมือนพิสูจน์แล้วว่ามันน่าจะได้มันน่าจะโดนเนาะ <laughs> เป็นเรื่องของสถิติด้วยนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยค่ะ ครึ่งปีหลังเนี่ย คือมันแบบ มันก็ใช้ได้เลยทีเดียวในเรื่องของดวงการเงินคือคุณจะต้องยับยั้งป้องกันนะคือป้องกันในที่นี้หมายถึงคุณควรจะเก็บเงินออมเงินอีกด้วยนะเพราะว่าครึ่งปีหลังของคุณมีเหมือน การใช้จ่ายที่แบบจะเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบต้องใช้เงินเยอะอยู่ๆก็ใช้เงินเยอะขึ้นมามีเหตุที่เหมือนจะต้องให้ใช้เงินเยอะนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยนอกจากนี้ค่ะนอกจากคุณจะต้องยับยั้งป้องกันควบคุมฐานการเงินวางแผนการเงินของคุณให้ดีแล้วดวงครึ่งปีหลังของคุณยังมีเกณฑ์เกี่ยวกับเหมือนจะขัดกันขัดกับ อาจจะเป็นผู้ถือหุ้นผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนในธุรกิจของคุณมันมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกันในเรื่องของการเงินและมันมีเกณฑ์ที่จะถูกโกงอีกด้วยลูกหนี้ก็ไม่ชำระนะคะแล้วก็เหมือนธุรกิจเนี่ย มันอาจจะมีการขัดผลประโยชน์เกิดขึ้นแล้วถ้าใครที่ทำงานประจำลักษณะของงานประจำอย่างที่บอกก็คือคุณจะต้องต่อสู้กับการเงินอันแสนเหน็ดเหนื่อยของคุณในช่วงครึ่งปีหลังคุณจะต้องวางแผนการเงินให้ดีเพราะอยู่ๆคุณอาจจะต้องมีภาระขึ้นมาซะงั้นอยู่ๆคุณอยากได้บ้านหลังใหม่รถหลังใหม่ขึ้นมาคุณก็จะต้องแบกรับหนี้สินก้อนโตเพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินก้อนโตนั่นเองค่ะ ในเรื่องของดวงโชคลาภนะคะของชาวราศีพฤษภ คุณไม่ควรที่จะเล่นการพนันทุกชนิดในช่วงครึ่งปีหลัง ไม่โอเคเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่สมควรที่จะเล่นไม่ว่าจะเสี่ยงโชคหรืออะไรต่างๆที่มันเล็กๆน้อยๆก็ตามมันไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับด้านโชคลาภเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังมีเกณฑ์ที่จะเหมือน ถ้าถามว่าจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆไหมลาภลอยลอยไปเลยค่ะลาภลอยมันไม่เป็นลาภมันลอยหายไปกับสายน้ำเลย <laughs> ดังนั้นแล้วก็ ถ้าอดไม่ได้ก็เบาได้เบานะคะอย่าง <laughs> เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ <laughs> ว่าเกณฑ์โชคลาภมันไม่ค่อยเข้านะคะครึ่งปีหลังสำหรับชาวราศีพฤษภดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะเอาล่ะสำหรับคนโสด คนโสดคุณจะเจอคู่แท้ <laughs> หลายคนแอบงอนแม่หมอว่าแบบจะเจอจะเจอมันไม่เจอสักทีค่ะแม่หมอคะ <laughs> อันนี้มันก็ต้องขึ้นเกี่ยวกับบุญกรรมวาสนาของคุณด้วยนะ อันนี้แม่หมอดูโดยรวมนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณจะเจอคู่แท้หรือคุณจะเจอแบบว่า คุณจะมีแฟนอ่ะพูดง่ายๆ แต่การเป็นแฟนของคุณน่ะมันจะไม่หวือหวา คือจะมากันในลักษณะของเพื่อน แล้วก็จะเป็นเพื่อนคู่คิดกันไปเรื่อยๆ การพัฒนาที่จะถึงขั้นแต่งงานยังไม่เกิด แต่จะเป็นแฟนที่รู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือสำหรับคนไหนที่ ไม่รู้จักใครเลย หรือไม่มีเพื่อนเลยนะตอนนี้ที่จะเข้าข่ายในการรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ๆมันมีคนที่เหมือนอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักมาแล้วเพื่อนบ้านคนใกล้ชิดใกล้อำเภอต่างถิ่นจะเข้ามาเป็นเพื่อนของคุณก่อน คือเขาจะเข้ามาในรูปแบบเพื่อน และความคิดก็อาจจะอยู่กันแบบขออยู่กันไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่พร้อมจะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้เนาะ คนโสดนะตอนนี้มีเกณฑ์ที่จะไม่แต่งก็ได้ แต่ขออยู่กันเป็นเพื่อน เป็นคนรักที่เสมือนเพื่อนกันไปดีกว่า จะได้อยู่กันนานๆยาวๆนะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภจะเป็นลักษณะนี้ในช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนคนที่มีคู่แล้วหรือไม่โสดนะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภก็จะมีเกณฑ์เบื่อหน่ายซึ่งกันและกัน ก็คือไม่ได้ลดสถานะหรอกนะ แต่จะเบื่อหน่ายหลายทิศทางเลย เบื่อมากละ เบื่อมากแค่ตอนนี้ก็อาจจะเบื่อแล้วก็ได้ เบื่อมากละ แต่ความสัมพันธ์ก็จะอยู่ในความรักษาระดับ คือจากที่เคยหวือหวาครึ่งปีหลังอาจจะต้องไม่หวือหวาไม่โรแมนติก แต่เข้าอกเข้าใจกันเหมือนเดิมตลอด ก็คือรู้ใจกันตลอด แต่จะอยู่ในลักษณะของความเงียบเงียบ ไม่หวือหวา ความโรแมนติก ความหวานอาจจะหายไปนะคะ ชาวราศีพฤษภอาจจะต้องทำใจนิดนึงเนาะ อาจจะเป็นเพราะตัวเราเองที่มันถึงเวลาแล้วหรือความต้องการความรักสงบอยากอยู่เงียบๆ หรือแบบ มันไปสนใจด้านทางธรรมซะเยอะ ครึ่งปีหลังคุณอาจจะ ไม่รู้อะไรดลใจแหละ ทำให้คุณเหมือนไปหันด้านทางธรรม ทำให้ลดกิเลสหรือความต้องการต่างๆ ความทวินหากิเลสตัณหาเกี่ยวกับเรื่องของโลกียะอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณเข้าสู่ช่วงของความเบื่อแล้วเรื่องแบบนี้ คนที่เจ้าชู้ก็เขาเรียกว่าเสือสิ้นลาย แต่อาจจะสิ้นลายสักครึ่งปีนี้ก็ได้นะ <laughs> แต่ปีหน้ายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยคุณเหมือนล้างมือในอ่างทองคำ <laughs> เบื่อมากสาวๆ คุณเบื่อมากจากที่คุณเคยเจ้าชู้ คุณมีความเบื่อมาก เบื่อแม้กระทั่งคนข้างๆ อยากจะรู้สึกบำเพ็ญ หรืออยากที่จะแบบไปสู่ทางธรรม เพื่อให้จิตใจหรือปัญหาต่างๆ มันคลี่คลาย เพราะคุณเจอปัญหาด้านความรักมาเยอะจน จนมันถึงจุดอิ่มตัวที่แบบอยากอยู่สงบสงบหรืออยากเป็นคนดีขึ้นมานะคะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะเลิกรากับแฟนไหมไม่มีนะคะ เป็นเกณฑ์ที่เหมือนแค่อยากอยู่เงียบๆ อยากเข้าสายธรรม อยากเข้าสู่ความเป็น ธรรมะ อยากเป็นคนดีว่างั้น <laughs> นะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพค่ะ ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพฤษภช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จริงๆตามพื้นดวงแล้วครึ่งปีหลังเนี่ยเกณฑ์สุขภาพของคุณค่อนข้างจะสุขภาพแข็งแรงดี และดูเหมือนว่าณตอนนี้คุณเองต้องการที่จะรักษาดูแลสุขภาพกำลังเหมือน พยายามที่จะให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ก็จะได้ว่า สุขภาพเนี่ยเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆมากกว่า และ คุณเนี่ยมีดวงที่จะทำประกันด้วย <laughs> ทำประกันชีวิตหรือทำประกันเกี่ยวกับด้านสุขภาพของตัวเองคือคุ้มครองชีวิตตนเอง ครึ่งปีหลังคุณเล็งที่จะทำอะไรเพิ่มเติมด้านสุขภาพทำประกันซื้อสุขภาพให้ชีวิตซื้อประกันให้ชีวิตตัวเองหรือหาของที่มันเหมือนทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้นและครึ่งปีหลังสำหรับสาวๆหรือใครที่ต้องการศัลยกรรมนะคะดวงครึ่งปีหลังมีเกณฑ์ศัลยกรรมอีกด้วยนะคะเพราะว่ามันมีดวงเกี่ยวกับ สุขภาพดีและสวยขึ้นนั่นหมายถึงว่าคุณมีดวงเกี่ยวกับด้านศัลยกรรมนั่นเองค่ะ ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่ต้องระวังในครึ่งปีหลังของชาวราศีพฤษภนะคะ คุณเนี่ยมีดวงเกี่ยวกับอุบัติภัยหรือว่าภัยธรรมชาติอะค่ะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉียบพลันโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอย่างเช่น น้ำท่วมหรือ ฟ้าผ่าไฟไหม้อะไรแบบนี้ค่ะ หรือฝนตกแล้วทำให้บ้านของคุณหลังคาพัง อะไรเกี่ยวกับอุบัติภัยอะค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ข้าวของของคุณได้รับความเสียหายหรือตัวคุณเองได้รับความเสียหาย ให้ระวังให้ดีช่วงครึ่งปีหลังนะคะมันจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นแล้วเราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเนาะไม่ว่าภัยประเภทไหนก็ให้ระมัดระวังไว้นะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะมันยังมีเรื่องอยู่สำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ใครที่กำลังมุ่งหวัง อะไรบางอย่างอยู่ณตอนนี้นะคะถามว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จหรือไปยังสิ่งที่มุ่งหวังได้ไหมบอกเลยว่าขอให้คุณอยู่อย่างมีความหวังนะคะเพราะว่า ความหวังของคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ในเร็ววันนี้อีกด้วยถ้าคุณตั้งใจมากๆคุณมีโอกาสชนะมันและคุณก็จะสำเร็จในสิ่งที่หวังนะคะ ตบท้ายด้วยเรื่องของการทำบุญนิดนึงนะคะการทำบุญเนี่ย ชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังนะคะควรจะทำบุญแบบเขาเรียกอะไรอะวัสดุอุปกรณ์อะ <laughs> แม่หมอก้อยก็จะแนะนำไปในทิศทางของแบบ เขาเรียกว่าไม่ให้เกินตัวนะคะในเรื่องของการทำบุญนี่ค่ะถ้าคุณได้มีโอกาสทำบุญกับ1เพศตรงข้ามหรือวัยตรงข้ามอย่างเช่นไม่ใช่วัยตรงข้ามทำบุญกับเด็กทำบุญกับเพศตรงข้าม และทำบุญด้วยการบริจาคของสิ่งของวัสดุสิ่งของต่างๆนะคะ จะช่วยให้ ชีวิตคุณในครึ่งปีหลังหรืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในเรื่องของบุญนะคะก็คือจะช่วยให้คุณเนี่ยค่ะ มีคนอุปถัมภ์มีคนเมตตา นะคะแล้วชาวราศีพฤษภเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนจิตใจเมตตาดี มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีดังนั้นถ้าเราทำบุญแบบนี้ค่ะนอกจากจะทำให้เราเนี่ยได้รับความเมตตากลับมาตอบแทนแล้วยังช่วยให้เหมือน เราจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้การทำบุญด้วยอุปกรณ์เนาะหรือข้าวของบริจาคต่างๆจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่เหมือนมีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคอยเมตตาเอ็นดูคุณและคุณเองก็จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อีกด้วยเช่นกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะการทำบุญก็เป็นความเชื่อได้หลากหลายช่องทางหลากหลายคือบุญจะทำยังไงก็ได้มันก็ได้บุญมันก็มีความสุขกับใจเราอยู่ดีนะคะแม่หมอก้อยแนะนำเพิ่มเติมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นจะทำบุญรูปแบบไหนหรือ จะ ดำเนินชีวิตอย่างไรขึ้นกับตัวของคุณเองแม่หมอก้อยขอให้คุณเลือกทางเดินที่ถูกต้องนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จและมีความสุขในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปถัดไปในราศีมิถุนค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ